สวัสดีครับ ผมชื่อนายสว่างตั้นเซงนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลที่บริษัท พี เจ Medical จำกัดนะครับ ตอนนี้ดูแลในส่วนของการสรรหาและคัดเลือกนะครับบุคลากร งานพัฒนาบุคลากร และงานเอกสารสวัสดิการต่างๆ ซึ่งตอนนี้ประกอบธุรกิจผลิตบรรจุภัณฑ์พลาสติกที่มีแรงงานไทยและพม่านะครับ โดยมีสัดส่วนไทย หกสิบเปอร์เซ็นต์และพม่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์วันนี้จะมาตอบบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับพนักงานข้ามชาติที่ทำงานร่วมกันอยู่ในองค์กร มาเริ่มที่คำถามแรกกันครับ ครับสำหรับจำนวนพนักงานและสัญชาตินะครับตอนนี้บริษัทมีพนักงานทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดคนโดยแบ่งเป็นพนักงานสัญชาติไทยเนี่ยหกสิบห้าคนและแรงงานข้ามชาติสัญชาติเมียนมาสี่สิบสามคนซึ่งพนักงานไทยส่วนใหญ่นะครับจะปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการควบคุมคุณภาพการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานภายนอกและลูกค้านะครับเนื่องจากจะต้องใช้ความเข้าใจทางด้านภาษาและระบบงานในขณะที่แรงงานพม่าเนี่ยจะต้อง อยู่ในสายผลิต ใช้แรงงานทั่วไปและงานที่มีลักษณะที่จะต้องใช้ความอดทนสูง เนื่องจากแรงงานกลุ่มนี้มีความพร้อมที่จะใช้แรงงานและพละกำลังมาก และไม่ค่อยมีการหลีกเลี่ยงงานในลักษณะนี้เท่าไหร่ครับสำหรับเหตุผลที่เลือกใช้แรงงานข้ามชาตินะครับซึ่งแรงงานไทยส่วนใหญ่เนี่ยนิยมไปทำงานนิคมอุตสาหกรรมกันแล้วเพราะว่ามีค่าตอบแทนที่สูงและสวัสดิการที่ดีกว่าครับ อีกทั้งงานในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นงานที่มันทันสมัยและสะดวกกว่าทำให้แรงงานไทยไม่ค่อยเลือกที่จะทำงานในตำแหน่งที่ใช้แรงกายมาก เช่นงานสายผลิตหรือว่ายกของครับ โดยบริษัทจึงต้องเผชิญปัญหาการขาดแคลนแรงงานในลักษณะดังกล่าว แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยแรงงานเมียนมามีแรงจูงใจสูงในการทำงานหนักเพื่อส่งเงินกลับไปที่ประเทศของตัวเอง และมีความจำเป็นและอดทนต่อสภาพงานมากกว่า จึงตอบโจทย์ความต้องการของบริษัทเป็นอย่างดีครับผมสำหรับแผนการรับแรงงานข้ามชาตินะครับตอนนี้บริษัทไม่มีแผนระยะยาวที่ชัดเจนนะครับในการรับแรงงานข้ามชาติเพิ่มเติมซึ่งการตัดสินใจหลักๆเนี่ยขึ้นอยู่กับความต้องการที่จะผลิตหากมีออเดอร์เยอะหรือว่าการผลิตเพิ่มขึ้นเนี่ย บริษัทอาจจะต้องใช้แรงงานข้ามชาติเป็นทางเลือกในการเติมเต็มกำลังคนแต่หากมีการปรับปรุงระบบการผลิตหรือว่าใช้เครื่องจักรเข้ามาทดแทนแรงงานคนมากขึ้นเนี่ยความต้องการในการรับแรงงานต่างชาติก็อาจจะลดลงครับซึ่ง ทำให้การวางแผนลักษณะเนี้ยมีความยืดหยุ่นและขึ้นอยู่กับสถานการณ์จริงเป็นหลักครับสำหรับกระบวนการสรรหาแรงงานข้ามชาตินะครับตอนนี้บริษัทไม่ได้ดำเนินการสรรหาแรงงานข้ามชาติเองแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าจะใช้บริการผ่านบริษัทจัดหางานหรือว่านำเข้าแรงงานต่างด้าวที่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งบริษัทเหล่านี้เนี่ยจะดำเนินการให้ทุกขั้นตอนเลยครับตั้งแต่การคัดกรองประวัติแรงงานตรวจสอบคุณสมบัติไปจนถึงการทำเอกสารและดำเนินการทางกฎหมายให้เสร็จสิ้นก่อนที่แรงงานจะเข้ามาทำงานครับ ซึ่งวิธีการนี้ช่วยลดภาระของบริษัทและสร้างความมั่นใจว่าแรงงานที่จะเข้ามาเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายแรงงานครับ สำหรับการตรวจสอบเอกสารแรงงานข้ามชาตินะครับก่อนที่แรงงานจะเริ่มทำงานเนี่ยบริษัทจะตรวจสอบเอกสารสำคัญนะครับได้แก่หนังสือเดินทางใบอนุญาตทำงานและวีซ่าเพื่อยืนยันสถานะการทำงานที่ถูกต้องนะครับรวมทั้งตรวจสอบว่ามีการเปลี่ยนนายจ้างครบถ้วนหรือไม่หากพบว่าเอกสารไม่ครบหรือว่าไม่ถูกต้องเนี่ยบริษัทจะไม่อนุญาตให้เริ่มทำงานเด็ดขาดเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะส่งผลต่อกฎหมายและชื่อเสียงขององค์กรครับ การอบรมและปฐมนิเทศนะครับบริษัทจัดทำวิดีโอปฐมนิเทศเป็นภาษาเมียนมาเพื่ออธิบายกฎระเบียบขั้นตอนการทำงานและมาตรการความปลอดภัยพร้อมทั้งจัดล่ามเนี่ยช่วยแปลกรณีที่ว่าเนื้อหามีความซับซ้อนซึ่งวิธีเนี้ยช่วยให้แรงงานเข้าใจและปรับตัวกับระบบทำงานได้เร็วขึ้นครับสำหรับการประเมินผลการทำงานนะครับแรงงานไทยและต่างชาติเนี่ยถูกประเมินด้วยเกณฑ์เดียวกันโดยเน้นประสิทธิภาพการทำงานความรับผิดชอบและวินัยเพื่อสร้างมาตรฐานเดียวกันและสร้างความรู้สึกเท่าเทียมกันในองค์กรครับ สำหรับสิทธิสวัสดิการและสิทธิประโยชน์นะครับแรงงานต่างชาติได้รับสิทธิและสวัสดิการเทียบเท่ากับแรงงานไทยเลยเช่นค่าจ้างขั้นต่ำตามกฎหมายครับวันหยุดการลาป่วยลาพักร้อนและสิทธิด้านประกันสังคมโดยไม่มีการแบ่งแยกเป็นพิเศษครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำในบริษัทสำหรับการติดตามเอกสารต่ออายุนะครับทั้งวีซ่าและใบอนุญาตทำงานเนี่ยบริษัทจัดหางานที่นำแรงงานเข้ามาจะเป็นผู้ติดตามเรื่องการต่ออายุวีซ่าและใบอนุญาตทำงานเองครับ ในขณะที่แรงงานเองก็ต้องตรวจสอบวันหมดอายุและแจ้งบริษัทเพื่อป้องกันปัญหาการพำนักเกินกำหนดครับสำหรับปัญหาหลักในการบริหารแรงงานข้ามชาตินะครับตอนนี้อุปสรรคสำคัญเนี่ยคือการสื่อสารเนื่องจากแรงงานเมียนมาหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจภาษาไทยดีพอครับ ซึ่งทำให้บางครั้งเนี่ยการสื่อสารกับหัวหน้างานหรือว่าเพื่อนร่วมงานอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควรจึงส่งผลต่อการทำงานและความปลอดภัยครับ บริษัทจึงแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยการใช้ล่ามหรือว่าสื่อประกอบภาษาพม่าเพื่อช่วยให้การสื่อสารราบรื่นมากขึ้นครับ